วันนี้ผมมีรถสวยเข้ามาคันหนึ่ง นะ นี่ดูซะก่อน Honda CR-V สีดำ นะครับ เป็น หนึ่งจุดหก i D-Tech ครับ เอฟ ซี ครับ เป็นตัวท็อปขับเคลื่อนสี่ล้อ นะเป็นตัวท็อปขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ เป็นเครื่องยนต์ พันหกร้อยซีซีทำมาควบคู่กับเทอร์โบไมล์แปดหมื่นสามพัน นะครับหน้าจอทัชสกรีนนะครับ แอร์เป็นออโต้นะครับ ระบบเกียร์เป็นเกียร์ไฟฟ้าแบบปุ่มกดแบบนี้ นะครับ ตัวเบาะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าและคันนี้นะรถเข้าศูนย์ถึงระยะสุดท้ายก็คือ สี่หมื่น กว่ากิโลนะครับตอนนี้รถคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นสามพันเก้าร้อย กิโลนะครับ แล้วดูความสวยความเนียนนะ ไม่เข้าใครออกใครมาก่อนได้ก่อนครับคันนี้ แปดหนึ่งห้า เท่านั้น ซื้อเงินสดไม่มีแวตนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นรถบ้าน ตัวนี้เป็นรถบ้านซื้อเงินสดไม่มีแวตใครสนใจรีบโทรเข้ามาสอบถามก่อนเลยนะครับ ศูนย์หกสอง หกสี่ศูนย์ เจ็ดเจ็ดเจ็ดหก แล้วรถสวยอยู่ไม่นานนะครับผมบอกเลย เจ็ดที่นั่งคันนี้ เอส ยู วี ตรงรุ่นโคตรคุ้ม นะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ นะ ดูโครงสร้างกันนิดนึง เป็นไงครับ เนียนกริบนะ สวัสดีครับ วันนี้ผมเนทออโต้ครับ มีตัวรถครอบครัวเข้ามาใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นตัว เจ็ด ที่นั่งนะครับ ของเครื่องยนต์ดีเซลนั่นเองนะ ตัวนี้เป็น เอส ยู วี นะครับ เป็น Honda CR-V นะครับ เป็น หนึ่งจุดหก i D-Tech นะครับ เป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ เป็นระบบเกียร์ไฟฟ้าเนาะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับ ตัวรถเป็นสีดำปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ แปดหมื่นสามพันเก้าร้อย กิโลนะครับ รถบ้านนะแท้ๆซื้อเงินสดไม่มีแวต นะครับ ราคาเสนอขาย แปดแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แปดแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ราคาเงินสดพูดคุยได้นิดนึง นะครับ รถสวยเพิ่งเข้ามาใหม่คันนี้นะครับ ก็จะได้ ต้องบอกว่า คือจริงๆ คันนี้ถูกมากเลยนะ เป็นรถบ้านด้วย แปดหนึ่งเก้า นะ ผมไม่พูดเยอะแล้วกัน ผมให้ดูนะตัวตัวรถคันนี้เพิ่งเอาเข้ามาวันนี้นะครับ ระบบส่องสว่างด้านหน้าแน่นอนเป็น Full แอล อี ดี นะครับ ตัว เจ็ด ที่นั่งนะครับ มันจะมีทั้งเครื่องยนต์เบนซินและดีเซล แต่คันนี้คือดีเซล หนึ่งจุดหก i D-Tech นะครับ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะครับ เป็นเครื่องดีเซลของ Honda นะครับทำงานควบคู่กับตัวเทอร์โบ นะครับทำให้อัตราเร่งเนี่ยดี นะ ถ้าเทียบกับตัว สองจุดสี่ เนี่ย ไอตัวนี้ขับสนุกกว่าอะนะ ไอตัวนี้ขับสนุกกว่านะครับ นะ เดี๋ยวให้ดูไฟด้านหน้าก่อน นะ ดูไฟด้านหน้าโปรเจคเตอร์ นะครับ รถบ้าน ป้ายแดงครับ รถบ้านป้ายแดงครับ ด้านล่างเป็น แอล อี ดี ครับนะตัวดีเซลไฟตรงเนี้ย จะเป็น แอล อี ดี ถ้าตัวเบนซินไฟตรงเนี้ยมันจะเป็นลูกแก้ว มันจะเป็นหลอดไส้แบบแบนๆนะเดี๋ยวให้ดู นะมันจะเป็นไฟแบบนั้นนะครับ ถ้าตัวดีเซลจะเป็นแบบนี้นะ อันนี้คือ บ่งบอกแยกรุ่น แยกรุ่นย่อยนะครับ นะ คือถ้าผมขับทั้งเบนซินและดีเซลมาแล้วนะครับ แต่จริงๆ ชอบ feeling ของดีเซลมากกว่านะครับ เพียงแต่ว่าไปติดตรงเกียร์นะมันเป็นเกียร์ไฟฟ้าแบบปุ่มกดเนี่ย มันทำให้แบบ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับแต่ถ้าถามเรื่องความสนุกขับสนุกผมว่าดีเซลขับสนุกกว่า นะครับตัวรถรับประกันโครงสร้างตลอดอายุการใช้งานนะครับตัวนี้เป็นดิสสี่ล้อนะครับรัดด้วยยางโยโกฮาม่าปี สองพันยี่สิบสอง นะครับนะเป็นยางต้องบอกว่าตรงรุ่น เอส ยู วี เลยอะยางใหม่มาก นะยางใหม่มาก นะครับนะช่วงล่างเดิมนะ นะครับช่วงล่างแท้เดิมโรงงานนะครับยางเป็นโยโกฮาม่านะครับยางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับตัวรถเป็นสีเดิมทั้งคันนะครับกระจกเดิมบานหน้าบานข้างเดิมหมด นะครับ บานหน้าบานข้างเดิมหมดนะครับตัวกระจกนะครับมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือ ตัว Honda Lane Watch นะตัว Honda Lane Watch ก็คือตัวกล้องที่อยู่ใต้กระจกนั่นเองนะครับเวลาเราสับไฟเลี้ยวซ้ายปุ๊บนะภาพมันก็จะขึ้นที่หน้าจอเลยแล้วคันนี้ได้เป็นสีดำด้วยนะครับใครที่ชอบขับรถสีดำสวยๆคันนี้นะ หนึ่งจุดหก ไอ ดี Tech คันนี้ผมตอบโจทย์แน่นอน คือผมเห็นราคาแล้วผมตกใจมากเลยนะแปดหนึ่งห้าคือถูกมากแล้วรถเลขไมล์ไมล์แปดหมื่นเอง ทำไมแปดหมื่นเป็นดิสสี่ล้อแล้วดูนะครับรถสวยมากจริง นะครับเงาแวบเลยนะ นะครับประตงประตูดูนะ นะครับเป็นโป่งแบบแปะนะเป็นสีดำด้านตัดกับโครเมียมเข้ามานะครับกระจกเป็น Honda แท้หมดเลยติดฟิล์มเบอร์แปดสิบอะหล่อมาก นะครับดิสสี่ล้อยางโยโกฮาม่าครับคันนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะฮะ นะสำหรับต้องใครต้องต้องการนะตัวรถเจ็ดที่นั่ง นะครับเป็นเจ็ดที่นั่ง เอส ยู วี crossover และขับสนุกแบบตื๊ดมากเลยนะ นะครับหรือเป็นคนชอบขับรถไอตัวรถที่มันมีเทอร์โบผมไม่แน่ใจ นะครับอัตราเร่งมันจะเป็นแค่ตัวช่วงตอนออกตัวถ้าเรากดคันเร่งแรงๆอ่ะดีเซลมันจะมาเร็วกว่าเบนซิน นะครับนะจริงๆมันก็ขับสนุกแหละนะแต่ที่ผมแจ้งไปติดตรงเกียร์เฉยๆเรื่องเกียร์ จริงๆเกียร์มันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเพียงแต่ว่ามันเป็นปุ่มกดมันอาจจะไม่ถนัดปกติเกียร์มันก็ต้องเป็นคันเกียร์อะไรอย่างนี้เนาะ นะครับด้านหลังโลโก้อยู่ครบนะครับ ซี อาร์ วี เอ ดับเบิลยู ดี นะครับเป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อ All Wheel Drive นะครับ กันชนด้านหลังเป็นสีดำด้านตัดด้วย diffuser สีเทาไฟทับทิมสองฝั่งซ้ายขวานะครับไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับมีแค่ไฟถอยเท่านั้นที่เป็นหลอดไส้นะ แล้วก็ข้างหลังโครเมียมนะครับมีให้ครบมาดูนี่ไฟท้าย สวยไหมครับ เนียนกริบเลยคันนี้นะดูสีนะครับผลที่ผมเคยแจ้งว่าเนี่ยสีตัวรถนะท่านต้องดูตั้งแต่หน้ามาถึงหลังนะว่าสีมันตรงไหม สีมันเท่าไหมแต่ถ้าอย่างเงี้ยคือ firm เลย ใหม่มากสีเดิมรถไม่เคยทำ นะครับหลังโครงหลังคาดูนะ เสาวิทยุแบบขี้ฉลาม นะครับตรงนี้ก็ไม่ลอกนะรถจอดในร่มเนี่ยไฟเบรกรุ่นที่สามมีให้ นะรถสีดำเนี่ยถ้าเกิดจอดในร่มแล้วมันจะเงามาแล้วมันขัดเคลือบแก้วมานะ โอ้โหมันเป็นอะไรที่แบบหล่อมีเสน่ห์มากดูสีนะครับ แปดถึงเก้า นะล้อแม็กก็เป็นลายตัวท็อปเดี๋ยวผมให้ดูข้างในนะครับตัวนี้ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้งานนะเพราะว่า หนึ่งเลยนะดีเซล ราคาน้ำมันถูก แล้วมันประหยัดกว่าด้วย นะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับใครที่ต้องการตัวรถ เอส ยู วี ที่ไม่ชอบเครื่องยนต์เบนซินที่ที่ผมมีที่เป็นเบนซินตัวท็อปสุด สองจุดสี่ อี แอล ขับ สี่ สาม คัน แล้วก็มีคันนี้เข้ามาใหม่เป็นดีเซล หนึ่ง คัน นะครับตัวเบาะเป็น สาม แถวเหมือนกันนะเป็น เจ็ด ที่นั่งนะครับแล้วก็พับให้เรียบร้อยตรงนี้ก็มีพรมกระดุม ให้เรียบร้อยนะครับล้อยางอะไหล่จะอยู่ด้านล่าง นะล้อยางอะไหล่จะอยู่ด้านล่าง นะครับอยู่ใต้นี้ นะอยู่ใต้นี้ นะครับนะตัวรถรับประกันโครงสร้างตลอดอายุการใช้งานนะครับรถทุกคันรับประกันเครื่องเกียร์ไปด้วยหนึ่งปีแล้วดูโครงสร้างหลังคาครับ สวยไหมครับ เนียนกริบนะดูนี่ ฝาท้ายนะครับน็อตไม่ขยับนะครับบ่งบอกได้เลยว่าไม่เคยถอดตั้งทำสีแกะแต่อย่างใดนะแล้วรุ่นนี้ดีด้วยนะมันเป็นฝาท้ายไฟฟ้า นะครับเป็นฝาท้ายไฟฟ้าสะดวกสบายนะเปิดปิด นะครับนะคันนี้ราคาถูกจริงนะแปดหนึ่งห้านะครับใครสนใจนะเดี๋ยวไปชมให้มันจบไปทีเดียวเลยแล้วรถคันนี้เข้าศูนย์ด้วย เข้าศูนย์ book service มาถึงเลขไมล์ประมาณสี่ห้าหมื่นนะครับแล้วรถเลขไมล์ตอนนี้แค่แปดหมื่นเอง แปดหมื่น นะผมไปเอามาเมื่อกี้นี้ขับดีมากนะครับดูประตูประตูนะสวยไหมครับ เนียนกริบ นะครับนะเป็นพลาสติกแข็งขึ้นรูปนะครับหุ้มด้วยหนังตรงมือจับนะครับกระจกเป็น automatic ทั้งสี่บานนะครับดูนะไม่ยับไม่ยุยี่ ไม่มีคนใช้ดีกว่าเรียกอย่างนี้ ไม่มีคนนั่งแน่นอนแถวสองนะครับแล้วดูลายไม้เป็นลายไม้แบบเหมือนไม้จริงเลยนะ เนี่ยเหมือนไม้จริงเลยนะสวยมากนะมีลำโพงดอกกลางดอก tweeter นะครับแล้วดูตัวเบาะ แล้วดูตัวเบาะครับ เนี่ย มันไม่มีคนขึ้นจริงๆนะ เบาะไม่ยับเบาะภายในสะอาดเบาะสวยหมดดูนะครับ นั่นเนียนกริบเลยเนี่ยเนียนกริบจริงๆนะครับแปดแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับคันนี้ครับใครสนใจนะติดต่อได้เลยนะครับศูนย์หกสอง หกสี่ศูนย์ เจ็ดเจ็ดเจ็ดหกแล้วรุ่นนี้เป็นเจ็ดที่นั่งนะครับมีแอร์บนหลังคานะครับมีแอร์ตรงกลางแล้วก็มีแอร์ด้านหน้า นะครับเดี๋ยวดูโครงสร้างตัวรถกันนี่โอ้โห สวยจัด นะครับเม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบนะครับแล้วก็รอยขีดเนี่ยยังอยู่เลยโอ้โหรถสวยมาก นะครับรถสวยจริง นะแปดหนึ่งห้าครับพี่คันนี้ครับใครสนใจรีบโทรเข้ามาเลยนะศูนย์หกสอง หกสี่ศูนย์ เจ็ดเจ็ดเจ็ดหกนะครับได้เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับฝั่งคนขับปรับแปดทิศทางนะครับฝั่งคนนั่งปรับหกทิศทางขึ้นลงถอยหลังปรับเอนเบาะแค่นั้น นะครับตัวรถเรารับประกันโครงสร้างตลอดอายุการใช้งานนะครับรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์หนึ่งปีนะครับนะรถสวยๆแบบนี้ใครสนใจรีบจับรีบจองกันได้เลยนะครับศูนย์หกสอง หกสี่ศูนย์ เจ็ดเจ็ดเจ็ดหก นะครับผมเนทอโต้ครับวันนี้จัดรถสวยๆให้อีกแล้วนะครับรถครอบครัว สีดำรถบ้าน ซื้อเงินสดไม่มีแวตต้องคันนี้เลยนะดูเป็นไงดูคอนโซล เนี่ยผมรู้เลยว่ารถคันนี้ จอดในร่ม จอดในร่ม และเจ้าของเดิมดูแลดีมาก นะไม่มีรอยอะไรเลยอะแล้วนี่ดูอุปกรณ์ นะครับ นี่ ถุงเครื่องมือไปถุงเครื่องมือ กระเป๋า service คู่มือมีครบ คู่มือป้าบ book service ป้าบเข้าให้ นี่นะมีชื่อคนคนใช้เดิม นะรถใช้ในกรุงเทพด้วย นะครับ แล้วดู ตอนนี้รถเลขไมล์แปดหมื่นสามพันเก้าร้อยกิโลนะครับ ก็เข้าศูนย์ถึง สี่หมื่น เข้าแต่ออกอะตึ๊บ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 ถึงตรงนี้นะครับ มันอาจจะมีช่วงหายไปบ้างนะครับ ก็ไม่เป็นไร นะแต่ถือว่ารถตรวจสอบประวัติได้นะครับ โครงสร้างเดิมนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ ไอตัวเกียร์ไฟฟ้าเนี่ยที่ผมบอก เครื่องเบนซินมันจะเป็นคันเกียร์ใช่ไหมมันเป็นคันเกียร์แต่พอเป็นดีเซลเนี่ยมันเป็นเกียร์ไฟฟ้าแบบนี้ ใช้ปุ่มกด นะครับ นะอันนี้ D นะคะคือไดนะคือขับเดินหน้าแล้วก็กดอีกทีนึงมันจะเป็นเกียร์ S คือเกียร์สปอร์ต นะครับ อันนี้เกียร์ N ก็คือเกียร์ว่างนะครับนะเกียร์ P คือจอดรถนะครับ parking นะครับแล้วเกียร์ R มันอยู่นี้ มันต้องกดลงอย่างนี้นะเกียร์ R นะครับไม่ใช่กดตรงนี้นะ กดตรงนี้ นะครับ มีโหมดประหยัดน้ำมัน Econ Mode Auto Start Stop นะครับเบรกมือไฟฟ้านะครับ Auto Brake Hold นะครับหน้าจอ touch screen นะครับระบบแอร์นะครับเป็นอัตโนมัตินะครับแอร์หน้าแยกแอร์หลังแยกนะครับมีให้ครบนะ ยู เอส บี Power Outlet มีให้ครบหมดเลยคันนี้ เนาะโอ้โห สวยจริงคือตอนไปขับมาก็ไม่ได้อะไรนะ แต่พอจะรีวิวก็เลยเดินมาเช็คนู่นนี่นั่นแล้วที่โอ้โหรถสวยมาก นะรถสวยมากตัวกระจกมองข้างในปรับพับไฟฟ้าและ keyless ประตูซ้ายขวาใช้ได้หมด นะ keyless ของซ้ายขวาใช้ได้หมดนะครับเดี๋ยวเบาะคนขับมันจะปรับด้านหลังได้ด้วยนะครับ แล้วก็ดูโครงสร้างดู สวยไหมครับ โคตรสวยเลยคันนี้ครับ แปดแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับ เอฟ ซี ครับ ใครสนใจรีบโทรเข้ามาก่อนนะครับ นี่ปุ่ม push start แวบๆ เดี๋ยวลองกดดูเลย นะครับ อันนี้คือหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ ใช้ได้ทุกจุดนะครับ เลขไมล์นี่แปดหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้ากิโล น้ำมันครึ่งถัง นะครับ ไฟไม่มีโชว์ รถเดิมสวยเนียน กระจกไม่ใช่กระจก ไฟหน้าเปิดปิดออโต้นะครับ ตรงนี้เป็นปุ่มเปิด ไอตัว Honda อะไรนะ Lane Watch นะครับ หรือว่าทุกครั้งที่เราเปิดไฟเลี้ยวอย่างนี้ กล้องมันจะขึ้นเห็นไหมกล้องมันจะขึ้น แต่ถ้าเราไม่เปิดไฟเลี้ยวล่ะ เราอยากดูกล้องเราก็กดตรงปลายมัน กดแบบนี้นะครับ กล้องมันก็จะขึ้น ขึ้นมันจะเป็นขึ้นตรงมุมอับสายตาให้เรานะ มันก็จะมีเว้นระยะให้สามเลเวล นะครับ ระบบแอร์เป็นอัตโนมัติแบบนี้นะครับ ไฟบอกตำแหน่งเกียร์นะครับ มีให้หมดนะ มีตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ นะครับ มีให้ครบ นะ ถือว่าสมบูรณ์ ถือว่าสมบูรณ์แล้วดูตัวเบาะคนโครงคนขับนะครับ ไม่มีฉีกขาด ไม่มีฉีกขาด นะครับ แปดแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทกับคันนี้ Honda CR-V นะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก i-DTEC Turbo นะครับ โอ้โห สวยมากจริงๆเลย ใครสนใจก็รีบโทรเข้ามานะครับ นะนี่เดี๋ยวดูเลย จะได้จบเนียนกริป อันนี้เป็นเครื่องยนต์ Honda ตัวใหม่นะครับ เป็น หนึ่งจุดหก Turbo อยู่ข้างหน้านะครับ นะ แล้วก็มีแผ่นกันความร้อนให้อย่างดีนะครับ เป็น Deep Earth i-DTEC นะครับ เทคโนโลยีตัวใหม่ของ Honda นะครับ จริงๆที่เขาเลิกลายผลิตอ่ะ เพราะว่า รถไม่ใช่ไม่ดีนะ ทางญี่ปุ่นนะเขาอยู่ใน ที่ว่ามลพิษนะครับมลภาวะรักโลกอะไรต่างๆ แล้วทีทีนี้เครื่องยนต์ดีเซลพอผลิตไปใช้ที่ญี่ปุ่นอ่ะ คือมันทำให้เกิดมลภาวะในประเทศเขาแล้วเขาก็เลยยกเลิกลายผลิตตัวดีเซลออกไป คือจริงๆรถใช้ดีรถใช้ดีปกติไม่มีอะไรมีปัญหา นะครับ เขายกเลิกลายผลิตเพราะว่าด้วยเหตุผลตัวนี้นะครับ เรื่องมลพิษมลภาวะ แต่ถ้าอยู่เมืองไทยโอ้โห ไปเจอกระบะสี่ประตูซิ่งเข้าไปทีนี้ก็ควันท่วมถนนแล้วนะครับ อย่าไปนับภาษาอะไรกับ Honda CR-V ดีเซลเลยนะ เสียงมันยังไม่ออกเลย มันเป็นดีเซลสตาร์ทเงียบ ขับนิ่มขับสนุกต้องคันนี้นะครับแปดแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทกับ Honda CR-V เจ็ดที่นั่ง หนึ่งจุดหก i-DTEC ครับ